สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะทดสอบกำลังการผลิตสูงสุดของกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีทองนะครับ มันมีหลายสีนะ ตัวนี้รู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดมีสี่สีนะครับ ก็สีทอง สีเงิน สีเทา แล้วก็สีฟ้าอ่อนๆนะครับแต่มันเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่มัน body มันเขาทำมาหลายสีเป็นตัวเลือกให้ผู้ใช้งานได้เลือกไปใช้ว่าชอบสีไหน ก็ซื้อสีนั้นไปใช้นะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันมองออกหรือเปล่าว่าเป็นสีทองนะครับ กริดไทตัวนี้เป็นกริดไทที่ผมใช้งานเองนะครับ ไม่ได้เอาของลูกค้ามาทดสอบนะ ก็เป็นตัวของผมเองที่ซื้อมาเมื่อสามปีสามปีที่แล้ว สามปีกว่าๆนะครับ ก็ใช้งานมาสามปีกว่าๆแล้ว ในตอนแรกซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ประมาณสามเดือนใช้แล้วพังไปรอบนึง พังเพราะว่าระบบไฟฟ้าที่บ้านผมมันไม่ค่อยเสถียรตอนนั้นนะฮะ ไฟมัน ไฟมันตก ไฟมันดับนะฮะ ติดติดดับดับๆ ก็เลยทำให้กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ช็อตนะฮะ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดเราได้ทำการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ run ที่กำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ว่ามันจะได้ตามสเปคหรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็มีข้อมูลจากเพื่อนๆ บางท่านก็บอกว่ามันไม่ถึง หนึ่งพัน วัตต์หรอกสำหรับรุ่นนี้นะฮะของจีนได้ แปดร้อย แปดร้อย วัตต์ก็ถือว่าดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะบอกว่าจริงแล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยนะฮะในเรื่องของประสิทธิภาพ โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด โดยส่วนใหญ่ประสิทธิภาพเขาจะได้ตามสเปคนะ เท่าที่ผมทดสอบมานะครับ อย่างตัวเนี้ยสเปคบอกว่า หนึ่งพัน วัตต์ จริงๆแล้วมันน่าจะได้ หนึ่งพัน วัตต์ แต่ได้หรือเปล่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู แต่ผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะฮะ เพราะว่าผมเคยทดสอบไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ แต่สำหรับวันนี้นะฮะ คลิปนี้ก็ทดสอบแล้วถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับ มันจะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวได้เห็นกันในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะบอกไว้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับ เพราะว่า กริดไทตัวนี้มันมีอยู่สองรุ่นที่เป็น กริดไทยอดนิยมที่เพื่อนๆซื้อมาใช้กันเยอะนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะฮะ ก็มีตัวสีแดงด้วยนะฮะสีแดงผมไม่ขอพูดถึงยี่ห้อนะฮะว่ายี่ห้ออะไรก็เรียกว่าเป็นตัวสีแดงแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ตัวสีแดง หนึ่งพัน วัตต์ตัวสีเงินสีทองนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะจากที่ได้ทดสอบมา ตัวสีเงินสีทองในการทำงานเนี่ยเสถียรกว่า นะครับเสถียรกว่าตัวสีแดงเพราะว่า ตัวเฟิร์มแวร์เขาทำงานได้เสถียรกว่านะครับ แต่ในเรื่องของความคงทนนะพอกันนะฮะ พังเหมือนกันแต่ในเรื่องของความเสถียรในการทำงานตัวสีเงินสีทองนั้นเสถียรกว่านะครับก็ เพื่อเอาไว้เป็นตัวเลือกในการพิจารณานะครับ ท่านใด ยังไม่ได้ซื้อ กำลังจะหาซื้อก็ได้มาดูคลิปนี้ลองพิจารณาขึ้นพิจารณาดูว่าควรจะซื้อตัวไหนดีนะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างตัวสีเงินสีทองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอคติกับตัวสีแดงแต่ว่าจากจากประสบการณ์ที่ผม ผ่านมือมานะครับคือ ผมซ่อมมาเนี่ย ก็น่าจะเป็น ร้อยสองร้อยตัวแล้วนะครับก็ได้ทดสอบทุกตัวก็จึงรู้ว่าตัวไหนมันเสถียร ตัวไหนมันทำงานดีนะครับก็เอามา เอามาเล่าให้ฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ ที่จะมาต่อทดสอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาทดสอบดูกันว่า มันจะได้ถึงพันวัตต์หรือเปล่า มันจะได้กี่วัตต์ มาติดตามกันครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมอุปกรณ์ต่อเข้ากับ กริดไทอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะทดสอบแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะทดสอบให้ดู ผมจะให้ดูวิธีการต่อ กันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ ผมจะใช้ power supply สองตัวนะครับในการจ่ายไฟให้กริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือตัว ตัวไรเดนตัวนี้กับ เอ็ก วาย หกศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะจ่ายไฟมาขนานกันที่ bridge ไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ จ่ายออกมาเข้าที่ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับทีนี้ วิธีการขนานเนี่ยนะครับของ power supply สองตัว ผมจะไม่ขนานโดยตรง นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะปรับแรงดันมันเท่ากันก็ตาม แต่ว่าตอนทำงานเนี่ยนะครับ แรงดันมันจะมีการสวิง ซึ่งทั้งทั้งสองตัวเนี่ยอ่ามัน มันจ่ายไฟออกมา การรักษาระดับแรงดันมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ่ามันอาจจะมีการย้อนนะครับ ของตัวใดตัวหนึ่งกลับไปที่อีกตัวหนึ่งทำให้ระบบตรวจสอบ feedback ทำงานผิดพลาดได้ เพราะนั้นนะครับวิธีการขนานของผม ผมจะต่อออกมานะครับ มาขนานที่ bridge ไดโอดตัวนี้นะครับ bridge ไดโอดตัวนี้เป็น bridge ไดโอดสามเฟสนะฮะ ก็ power supply ตัว X Y หกศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็นสายเส้นนี้นะฮะที่มีปากคีบนะครับ ก็ ต่อเข้าที่เฟสนี้ ของ ไดโอด bridge นะครับ ส่วน สายบวกของ power supply Raiden อาร์ ดี หกศูนย์หนึ่งแปด นะฮะก็คือเส้นนี้ต่อเข้ากับเฟสนี้นะครับ คือจริงๆแล้วจะเข้ากับเฟสไหนก็ได้นะฮะในสามเฟสนี้เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะต่อเข้าตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ห่างกันหน่อยนึงนะฮะ ส่วนสายบวกที่ออกจาก ไดโอด bridge นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะฮะเราก็ต่อเข้าที่ grid tie นะครับ อันนี้เป็นขั้วลบขั้วลบเนี่ย จะเอามาจ้ำรวมกันทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสายลบของ grid tie นะครับ จริงๆเราไม่ต้องต่อเข้ากับไดโอด bridge ก็ได้นะฮะ ไม่ต้องต่อเข้าก็ได้ แต่ผม เลือกที่จะต่อเข้าเพราะว่าผมต้องการใช้น็อตเนี่ยขันยึดไอตัวหางปลาตัวนี้ด้วย จริงๆไอสายลบเนี่ยเราไม่ต้องต่อเข้ากับตัว bridge ไดโอดก็ได้ แต่ว่าเอาสายลบ ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะฮะจากแหล่งจ่ายไฟตัวที่หนึ่งนะครับ แหล่งจ่ายไฟตัวที่สอง นะครับ แล้วก็ สายลบของ grid tie อินเวอร์เตอร์เนี่ย เอารวมกันหมดเลย ทีนี้เราทำแบบนี้ มันมีผลดียังไง มีผลดีตรงที่ว่าไฟมันไม่ย้อนกลับไปที่แหล่งจ่ายไฟอีกตัวหนึ่งอ่าผมจะลองให้ดูนะครับ อ่าผมจะจ่ายไฟจาก power supply ตัวที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับ สี่สิบสอง โวลต์ จ่ายออกมาแล้วนะครับ power supply ตัวที่สอง เห็นไหมฮะ ไม่มีไฟย้อนกลับมานะครับ ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์อยู่นะครับ แต่ว่า ไฟ ตอนนี้นะครับ จ่ายออกมาที่ตัว grid tie จ่าย ออกจาก bridge ไดโอดมาเข้าที่ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ จะเห็นว่า มันมี แรงดันออกมาแล้วนะฮะ ทีนี้ ข้อเสียของ bridge ไดโอดก็คือเราจะสูญเสียแรงดันไปประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงดันตกคร่อมตัวไดโอดนะครับราวๆ ศูนย์จุดหก โวลต์ เพราะนั้นที่ผมจ่ายไฟเข้ามา สี่สิบสอง โวลต์ จะเห็นว่าแรงดันมันเหลือแค่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะครับ แรงดันประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์เนี่ยไปตกค่อมตัวบิดไดโอด จริงๆแล้ว ศูนย์จุดหก โวลต์ก็ เราก็ยอมรับได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมทดลองปิดตัวนี้นะครับจ่ายตัวนี้ จ่ายตัวนี้ออกมา สี่สิบสอง โวลต์เช่นกัน นะครับ เห็นไหมฮะไฟไม่ย้อนตัวนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่ามีไฟ นี่นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับมาเข้าที่ตัวกิจทายแล้ว ทีนี้ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับก็สำหรับเพื่อนที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีแผงโซลาร์เซลล์หลายแผงแต่ว่า แผงมีขนาดแรงดันไม่เท่ากัน นะครับเราจะเอามาขนานกันโดยตรงนั้น มันไม่ดีแน่นอนมันมีผลเสียนะครับ แผงที่มีแรงดันสูงกว่าจะแรงดันจะย้อนเข้าไปที่แผงที่มีแรงดันต่ำกว่านะครับไม่เป็นผลดีบางคนบอกขนานได้ครับขนานได้แต่ไม่เป็นผลดีนะครับ เพราะนั้นเราเอาบิดไดโอดมา ขนานแบบนี้นะครับ สูญเสียแรงดัน ต่อแผงเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์ถือว่ายอมรับได้แล้วเป็นผลดีเลยทีเดียวนะฮะ ทำให้การทำงาน ของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ จ่ายไฟ มาขนานกันได้ดีกว่าขนานกันโดยตรงนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอ่ะนะครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์แผงที่หนึ่งนะครับมีแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ผมมีอีกแผงหนึ่งนะฮะซึ่งมีแรงดันที่ต่ำกว่านะครับมีแค่ สามสิบแปดอ่ะนี่นะฮะมี สามสิบแปด โวลต์จ่ายมาขนานกันนี่นะครับ อันนี้ สามสิบแปด เห็นไหมครับอันนี้ สี่สิบสอง โวลต์ขนานกันได้ไหมไฟย้อนไหมไม่ย้อนครับถ้าเราขนานกันผ่านตัว ไดโอดบิดนะครับไฟไม่ย้อน แล้ว เวลาทำงานนะครับ กิจไทม์ก็จะดึงตัวที่มีแรงแผงที่มีแรงดันสูงกว่าก่อนนะฮะพอแผงที่มีแรงดันสูงกว่า ไฟเริ่มตกนะครับมันก็จะไปดึงไอตัวไอแผงที่มีแรงดันต่ำกว่า บิดไดโอดสามเฟสนะครับสามารถขนานกันได้สามแผง ในกรณีแผงที่มีแรงดันไม่เท่ากันนะครับ จับหนึ่งแผงสองแผงสามแผงนะครับ มีเยอะกว่านั้นก็เอาบิดไดโอดอีกตัวนะฮะ มาใส่นะครับสี่แผงห้าแผงหกแผงนะฮะ วิธีนี้ วิธีขนานนี้ใช้กับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับแบตเตอรี่ต่างชนิดกันนะฮะลิเธียมฟอสเฟตนะครับต่อตรงนี้ ลิเธียม เอ็ม เอ็น ซี ต่อตรงนี้ แบตน้ำต่อตรงนี้นะครับสามชุดเลย ขนานกันได้เลยแรงดันไม่มีย้อนกลับไปหากันนะครับแรงดันจากแบตจะไม่มีไหลย้อนกลับไปหากันเพียงแต่ว่าเราสูญเสีย แรงดัน ประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์ ของแบตแต่ละชุดเท่านั้นเองนะครับ แค่นั้นยอมรับได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้กับแบตไอตัว bridge ไดโอดตัวนี้ ต้องทนกระแสได้สูงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้มันทนได้ร้อยแอมป์นะฮะแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยกับ ดี ซี นะครับความร้อนมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราต้องติดซิงค์ระบายความร้อนใหญ่ๆแล้วก็มีพัดลมเป่า ก็สามารถใช้งานได้ได้ดีเลยทีเดียววิธีขนานแผงขนานแบตผ่าน ไดโอด bridge หรือว่า bridge ไดโอดนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้เป็นแนวทางกัน นะครับตัวนี้มีขายใน Lazada ใน Shopee แต่ตัวนี้มันผมแกะมาจากไอ้ switching โรงงานนะตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับผมลองไปค้นหาข้อมูลแล้ว ตัวเกือบเป็นพันแต่ว่าถ้ามีที่มีขายใน Lazada ใน Shopee ตัวราคาหลักร้อยนะฮะ ตัวนี้ราคาหลักพันเลยแหละนะครับยี่ห้อนี้ลองไป ไปค้นหาข้อมูลดูนะครับ bridge ไดโอดตัวนี้ อ่ะทีนี้มาเข้าสู่การ ทดสอบของเรานะครับก็ เดี๋ยวผมขอใช้แรงดันสี่สิบสามโวลต์แล้วกัน สี่สิบสามโวลต์อ่ะตัวล่างก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบสามด้วยนะครับ สี่สิบสาม อืม อ่ะโอเค นี่นะฮะสี่สิบสามโวลต์ทั้งสองตัวนะครับ ทำไมต้องใช้ power supply สองตัวเพราะว่า ตัวเดียวกระแสมันไม่พอนะครับตัวนี้ จ่ายได้สิบแปดแอมป์นะครับ ตัวนี้ได้ยี่สิบแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นตัวเดียวมันไม่พอ ก็กิจไทย ที่กำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยมันกินควายกินกินกินกระแส ประมาณสามสิบ สามสิบแอมป์สามสิบกว่าแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สองตัวมาขนานกันอ่าอันนี้ นะครับแรงดัน ที่เข้าตัวกิจไทยวิเตอร์อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสี่ นะครับก็เป็นช่วงแรงดันที่เหมาะสมนะฮะเพราะว่าแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ก็มาประมาณนี้ นะครับทีนี้กระแสของ power supply ผมจะอัดสุดเลยทั้งสองตัวนะครับตัวนี้สิบแปดแอมป์ นะครับ ส่วนตัวล่าง อัดไปเลยที่ ยี่สิบเอ็ดแอมป์มันได้ยี่สิบเอ็ดแอมป์สูงสุดนะฮะ อันนี้นะฮะ นะครับ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ ตัวนี้ สิบแปด แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังวัตต์ ตรงนี้กันจะได้สูงสุดเท่าไหร่ นะฮะ เพื่อนๆลองคิดในใจดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะครับลองลองลองประเมินดูก่อนที่ผมจะ อ่าก่อนที่ผมจะรันนะครับ ก็อันนี้เป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับต่อเข้าไปที่ มิเตอร์ตัวนั้น มาเริ่มกันเลย เริ่มรันแล้วนะครับทีนี้มาดูกำลังวัตต์ทาง เอ ซี กัน จะได้สักกี่วัตต์สูงสุดนะฮะจะได้ตามสเปคหรือเปล่า หลายๆคนบอกว่ามันไม่น่าจะถึงตามสเปคนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด วัตต์ นะครับ สูงสุดนะ ตอนนี้เริ่มลดนะครับ มันมีความร้อนนะฮะโอเค ตัดการทำงานก่อน อันนี้คือกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด วัตต์นะฮะที่เห็นตัวเลขสูงสุดนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเมื่อมีความร้อนนะฮะ เมื่อกริดไทอินเวอร์เตอร์มีความร้อน กำลังวัตต์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ คือกำลังวัตต์สูงสุดที่ กริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้ทำได้ เห็นไหมครับได้ตามสเปคไหมครับอันนี้แค่ทดสอบนะฮะว่ามันได้ตามสเปคหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวจะมีบางท่านมาคอมเมนต์ว่า ใช้งานจริงไม่ได้ แน่นอนแล้วครับถ้าเราใช้งานจริงที่ กำลังวัตต์สูงขนาดนี้ใช้ได้ไม่นานพังแน่นอน นะครับผมทดสอบเพื่อให้ดูประสิทธิภาพเพื่อให้ดูสเปคว่า ของจีนที่เขาทำมาเนี่ยมันได้ตามสเปคนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงนี่เรื่องของคุณภาพนะฮะไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการใช้งานจริง คือเป็นเรื่องของคุณภาพมันจะไหวไม่ไหวเป็นเรื่องของคุณภาพซึ่ง ของจีนมันอาจจะไม่ไหวเพราะว่าเขาใช้ อุปกรณ์ เกรดต่ำนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตแต่ประสิทธิภาพเขาได้ นะครับ เกินสเปค ถ้าท่าน ไปเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ มันมีคุณภาพดีๆนะครับออกแบบการระบายความร้อนดีๆอาจจะถอด ตัว บอร์ดออกมาไปติดเอาไปติดกับซิงค์ใหญ่ๆนะฮะผมเคยมีอยู่อันนึงไม่รู้อยู่ไหนแล้วซิงค์อลูมิเนียมใหญ่ๆนะครับ ถอดคือถอดตัวบอร์ดออกมาเลยแล้วก็เอา MOSFET เอาทั้งบอร์ดไปติดกับซิงค์อลูมิเนียมใหญ่ๆระบายความร้อนดีๆ ท่านก็จะสามารถ run ที่ประมาณเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย กว่าวัตต์เนี่ย ได้ต่อเนื่องนะครับแต่ในการใช้งานจริงๆเนี่ย สัก แปดร้อย วัตต์ต่อเนื่องเนี่ยระบายความร้อนดีๆมันสามารถที่จะทำงานได้สบายๆนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ Power Supply มันตัดนะฮะเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ถึงพัน พันสองร้อยวัตต์ อยู่พันหนึ่งร้อยหกสิบกว่าวัตต์นะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีนึง Power Supply มันถูกดึงกระแสสูงจนมันตัดนะครับมันก็เลยไม่ได้กำลังสูงสุดเหมือนครั้งแรกเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ แต่ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์แน่นอนนะฮะ อ่า power supply มันตัดไปแล้วนะครับ นี่นะครับตัวตัวล่างมันตัดนะฮะ ตัวบนกระแสยังไม่ถึงเลยนะครับ อ่ากำลังต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะฮะ หกสิบสาม วัตต์อันนี้คือกำลังต่อเนื่องเลยนะฮะกำลังสูงสุดที่ได้ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบแปด วัตต์หรือเปล่าลืมแล้วขออภัยอ่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าวัตต์สูงสุดนะครับอันนี้คือต่อเนื่องนะฮะ จริงๆพลังงานทางเอ่อ ดี ซี อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สูงสุดนะฮะ มิเตอร์ ดี ซี ตัวนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่นะครับนิ่งแล้วนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ อ่าสวิงบ้างเพราะว่า power บางจังหวะ power supply มันก็ตัดนะฮะ พอมันเริ่มร้อนนะครับกำลังวัตต์ก็เริ่มได้ต่ำลงนะฮะจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้เหลือราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ ก็โอเค พอก่อน นะครับ ก็ร้อนเลยทีเดียวนะฮะแป๊บเดียวที่กำลังวัตต์สูงสุด นะครับก็ผลการทดสอบในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวสี ทอง สีเงิน สีเทา สีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆนะไม่ใช่ฟ้าเข้มนะ หนึ่งรุ่น หนึ่งพัน วัตต์สามารถ ผลิตกำลังวัตต์ได้ตามสเปคที่เขาระบุไว้นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส ผมจะทดสอบตัว สีแดงมาให้ดูด้วยว่า จะได้ตามสเปคที่เขาระบุไว้หรือเปล่า นะครับถ้ามีโอกาสนะ ก็ ก็คงต้องใช้เครื่องของลูกค้านะครับสำหรับตัวสีแดงถ้าลูกค้าส่งมาซ่อมเดี๋ยวจะ ทดสอบให้ดูนะครับผมไม่มีเครื่องตัวสีแดง นะครับ ก็ เป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย นะครับทดสอบมาให้ดูกันเป็นข้อมูล ก็ คลิปนี้นะครับก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะฮะ มีโอกาส จะทดสอบตัวสีแดงมาให้ดูอีกทีหนึ่ง คลิปนี้สวัสดีครับ